เฮ้ย หนักใจว่ะ ไอ้นี่มันหล่อจริงๆว่ะทุกคนว่าปะ ฮะก็โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII X2 เหมือนเดิมครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แบบพี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับน้องๆทุกคนนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พี่ได้ setting ใหม่อะครับน้องๆเป็น setting แบบระดับมหาเทพทั้งหลายแห่ง PS ให้พี่มาเองแล้วพี่ก็ได้ทำการ setting ใหม่ทั้งหมดยกแผงเลยยกแผงจนพี่แบบงงตึบวันนี้พี่จะมาใส่ไม่ใช่ใส่เดี่ยวแต่เป็น2 รุม 1กับ RUOK ให้เขารู้กันไปว่า setting ใหม่พี่อ่ะมันของแท้ขนาดไหนนะครับน้องๆแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ช่ำชองนะครับผมอาจจะยังจะไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่าก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยพี่จะเริ่มจากแบบตะกุกตะกักแล้วค่อยพัฒนาต่อไปให้น้องๆดูกันนะครับถ้าทนไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆหล่อว่ะแม่งเบื่อตัวเองว่ะ <laughs> เอาละเข้ามาอยู่ในเกมแล้วฮะทุกคน วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะน้องๆ setting ใหม่ของ Please พี่เพิ่งได้ setting ใหม่นี้มาจากมหาเทพทั้งหลายใน PS นะเว้ยตัว top ทั้งนั้นเข้ามาช่วยกันลุมแบบสอนเซตตอก setting อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบคันไม้คันมือแต่จริงๆเนี่ยพี่ก็แค่แบบมาขอ warm เล่นลองยิงก็แบบ มหาเทพปลื้ม RUOK นะจริงๆเราว่างเว้ยเราว่างเราก็แบบเล่นกันสนุกสนานอยู่แล้วนะครับ setting ใหม่ของพี่ก็คือประมาณนี้เว้ยแบบมันจะพิ้วจัดแต่เราจะเล่นกับไม่ได้เล่นเชิงตึงนะทุกคนนะบอกก่อนนะครับเราจะเล่นกันแบบชิวๆซ้อม setting ไปด้วยดูมันจะยิง มันจะเร็วมากอะ แต่ว่าพี่ยังไม่ช่ำเฉยๆเนี่ย ลื่นปะ อ้าวมหาเทพปื้มอยู่ไหนวะ อุ้ย บอกไม่เชิงตึงได้ บอกไม่เชิงตึง โอ้ได้เลยแบบนี้ โอ้พี่ยังชอบเลยร้อนนะทุกคนโอ้ร้อน โอ้ร้อนหัวโอ้หัวหลุดสอง ร้อนเลย โอ้ยเรามาซ้อมกันไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยว น่าจะมีการเข้าใจอะไรผิดนะฮัลโหลขึ้นไปบอกไอ้ปื้มแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยปื้มพี่มาซ้อมปื้มจ๋า ปื้ม <coughs> สำลักเลย ปื้มจะจัดเต็มแบบนี้ไม่ได้นะปื้มนะ ร้องไห้จริงนะเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนไว้ว่า setting นี้เป็น setting ที่พี่เพิ่งได้มาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาคลิปนี้พี่ลงวันอาทิตย์เนาะ ตอนที่พี่อัดอยู่ตอนนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่23ก็คือพี่ได้ setting นี้วันพฤหัสเสร็จปุ๊บ พี่ก็ ได้คืนวันพฤหัสพี่ก็ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วพี่เริ่มแบบประมาณว่าไม่ได้เข้ามือหรอกก็พอเล่นได้อันนี้เล่าให้ฟังก่อนพอเล่นได้ปุ๊บวันศุกร์พี่ก็เดินทางไปกรุงเทพวันเสาร์พี่ไปภาคโปรลีก แล้ววันเสาร์ภาคโปรลีกเสร็จปุ๊บเสร็จทุ่มหนึ่งพี่ก็บินเครื่องกลับมาขอนแก่นกลับบ้าน
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นครับว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปามปามมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
เนี่ยมาถึงบ้านพี่ก็มาทำคลิปนี้เลยซึ่งพี่ไม่ได้เล่นมา2วันแล้วพี่ลืม setting นี้ไปแล้วแบบมันไม่เข้ามือนึกออกปะอุ้ย พี่ว่าไม่ใช่ละพี่ว่าเขาเชิงตึงว่ะ พี่ว่า หรือว่านี่ไม่ตึงของเขาวะ ได้ ปื้ม ปื้ม ปื้มจะใส่เต็มกับพี่ไม่ได้ปื้ม โอ้ยปื้มมาแล้ว ทุกคนแป๊บนึงอุ้ยยิงจากไหนยิงจาก กล้อง ปื้ม ปื้มยิงจากไหนลูก ปื้มจ๋า ยิงจากไหน หาตัวไม่เจอ ทุกคน กูจะมาซ้อม โอ้โห เองก็เกินไป เฮ้ยแต่รู้สึกว่าพี่ไอวอลเร็วขึ้นมามันดูพิวขึ้นปะจากแต่ก่อนแค่แบบบิดขวาซื่อๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มนะแต่ก่อนจะเป็นแบบ เดี๋ยวนะแต่ก่อนจะเป็นแบบ ปั๊บอย่างเงี้ยแบบ ไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็บิดอยู่อ่ะมันก็แบบอันนี้อยู่อ่ะมันก็แบบปั๊บ นึกออกปะ ลืม setting เก่าแล้วเอาจริงปะแต่ setting ใหม่มันจะเร็วกว่าพิวกว่าแบบเสี้ยววิมีผลนะเสี้ยววิมีผลเลย อายุเขาตึงว่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงอายุเขาตึงว่ะทุกคน มาดิ ต้องลุมละมั้งพี่ว่า ไม่ไหวหรอกเฮ้ย มหาเทพปื้มเหรอ setting ใหม่ไว้ ปื้มปื้ม แม่ไม่ปื้มเลย สู้ๆไอ้นายสู้ๆไอ้นายเราต้องเอาเขาให้ลงเว้ยน้องชาย พี่มาละพี่มาละพี่มาช่วยละ พี่เห็นละพี่เห็นละ พี่เห็นเขาแล้วพี่เห็นเขาแล้วไอ้น้องชาย <coughs> นี่ไงนี่เดี๋ยว ไปลองมุมไหนดีวะ แป้งอุ้ยอุ้ยหัว อุ้ย หมดคำซีวา บักไก่แม่เอาสูติดหัวเสยเอาเฮ้ยชุบว่ะมีชุบว่ะมีชุบว่ะไม่โดนไม่โดนน่าจะโดนตัวมั้งนี่แหละอายุเขาชอบเล่นแบบนี้ถ้าไม่โดนหัวเขาจะให้ชุบเว้ย อุ้ย กูคงกล้าเข้าหรอก เดี๋ยว ปื้ม <laughs> กูโดนแล้ว ทุกคนนี่2-1นะมึง แล้วมีการประเด็นคือนัดเมื่อกี้โดนหัวแตกไปปุ๊บ แต่นัดที่สองโดนตัวใช่ไหมไม่สวย ชุบบัก BIKII ขึ้นมาเดี๋ยวกูจะเอามันใหม่ บักนั่นแหละ อีตัวผู้หญิงดักงอนๆนั่นแหละมึงไปเอามันขึ้นมาหิ้วปีกมันขึ้นมา เดี๋ยวข้าจะเอามันลงไปกองอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยหัวแตกคู่ มันจะเอาเวอร์ไปไหนเนี่ยน้องชายพี่มาซ้อม setting นะครับเนี่ย บอกมันจะมาซ้อม setting แบบจริงจังไงแต่จริงๆมาแอบอัดคลิปมันน่าจะรู้แหละมันน่าจะรู้แหละมันประมาณว่าจะเอาคลิปเหรอพี่ชาย ได้เดี๋ยวน้องจัดให้ เอาเวอร์เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง อุ้ย อุ้ยอุ้ยหูดีเกินหูดีโดนหัวด้วยสะเก็ดโดนหัวด้วยดูหมวกพี่ดิ เอาไงดีวะ พี่ว่ามุมนี้ดีกว่า มา ไอ้เย้ย อุ้ย อุ้ยเขาพิวไปเอ๊ะมันหาตัวไม่เจอสักทีเลยวะเฮ้ย เอาคนนึงก็ตั้งปิดอีกคนนึงเอาบัดนี้ ตอนนี้กลายเป็นเชิงตึงแล้วทุกคนพี่เริ่มพูดไม่ออกละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยหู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  เขาตึงไปทุกคน ปื้ม เดี๋ยวยาไม่มีแล้วมึง มึงยาไม่มีแล้วออกไม่ได้ด้วย โอ้ อย่างชอบเลย ยามันหมดแล้วเขาเล่นตึงเกินกูเล่นไม่ได้เลยทุกคนกูโลกเอาจริงป่ะ ท้อป่ะ มาลูกซองละไม่ไหวละ ไม่ได้ละ ต้องมีเอาคืนละ ตั้งสมาธิเว้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยเร็วๆเร็ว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  คอมเมนต์ BIKII มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยเร็ว เกมนี้ต้องได้เดี๋ยววะ ดูดิเขาจะยิงหัวแล้วนั่นน่ะ อุ้ยหัวกูอีกแล้ว โอ้ยอย่าซา อย่าซาให้กูออกไปก่อน โอ้ยมันนัดแล้วหัวนัดแล้วหัวโอ้ย โอ้ยกูจะเล่นกับเขาได้ไหมล่ะกูจะเล่นกับเขาได้ไหมล่ะสู เฮ้ยนี่กูลุมแล้วนะ มาไอ้นายเข้าพร้อมกันเลยนาย ไอ้นายพี่ว่าต้องเข้าพร้อมกันว่ะน้องชาย โอ้ย มีเป็นลิงอีก มีเป็นลิงอีกมีเป็นลิงอีก อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้เหรอ อุ้ย เกินเขาตึงเกินทุกคนพูดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย อุ้ย จังหวะเขากระโดดพอดีเสือหลุดเป้า อุ้ย นึกว่าไอ้นาย โอ้โหนี่ขนาดกูเล่นแบบดักแล้วนะ นี่กูเล่นแบบเชิงดักแล้วนะเฮ้ย เกินไปปะวะ ทุกคนว่าไงวะ โอ้ปวดหัว ไม่เว้ยอย่างน้อยพี่ต้องเก็บหัว RUOK มาได้สักหนึ่งหัวเว้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เออไอ้นายทำดี ไอ้นายอย่าอัดตัวนะอายเขา หัวนะเว้ยน้องชาย หัวไปโอ้โห มันเร็วจังวะ เริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย 5-0 อย่านะเดี๋ยว MP40 รูดหัวให้หรอก มา ขอสักหัวเหอะว่า สักหัวพี่นอนหลับละถ้าหัวไม่ได้สักหัวนี้พี่นอนไม่หลับว่ะ ต้องหัวนี้แล้วล่ะ พี่ว่าได้ต้องได้แน่ๆเป็นอะไรที่พูดยากแต่พี่ต้องได้แน่ๆ เขารู้ได้ไงวะเฮ้ย โอ้เกิน เขาก็อันนี้เกิน เขาก็ช่ำเกิน โอ้ยกูจะเหลี่ยมแล้วนะกูจะเหลี่ยมแล้วนะอุ้ยอุ้ย มันทำไมแม่นจังวะทุกคนพี่ปวดหัว โอ้ยเขาก็ คมโพด
First blood.
ไม่ต้องได้ยินอะไรมากนอกจากคำว่าอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย ไอ้นายเชิงตึงไอ้นายเชิงตึงสู้นายนายสู้ ลูกสวยลูก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกเป้ง เขาดันใส่เลยวะ ไอ้นายถอยไอ้นายบอกกูถอยก่อน ไอ้นายทำได้นาย ไหนอู้ หนึ่งแต้มมาแล้วเว้ยหนึ่งแต้มมาแล้วเว้ย ต้องขออีกสักหนึ่งแต้มละพี่ยังไม่ได้ด้วยเลยเนี่ย โอ้ยแอบมาหลอยทำคลิป แต่บ่ได้น้ำเขาบ่ได้น้ำเขาบ่ได้ยิงน้ำเขาสุดเดว่าสู มันแมนบ่นี่มันแมนบ่นี่เป้ง โอ้ย setting ใหม่ไม่ได้ใช้งานเลย เขาก็โหดโพด โอ้อย่าปื้มพี่เห็น โอ้ หัวกูเกือบหลุดอีกแล้ว โอ้เดี๋ยว ปื้มพี่เพิ่งออกจากไอวอลมาเองน้องชาย โอ้โหเฮียละ เฮ้ย แอค แอคมหาเทพบิ๊กแอค แอคแอคแอคดีครับรอเลยแอคดีครับรอเลย โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเพียง ไอ้บิ๊กมันมาละมันตึงว่ะคนดู ตึงว่ะ ยังไงดีวะ ทุกคนว่าไงวะมันตึงว่ะ คนดูมันตึงว่ะ ไม่ไหวแล้วนะ เป้งโอ้ยเขินว่ะ setting ใหม่พี่มันจะแบบดูผิวแล้วมันดูลื่นตามากขึ้นนะครับก็คือไปเอามาจากเขาอีกทีนั่นแหละดูนะเวลายิงมันจะแบบแล้วเวลาตั้ง ice wall มันจะแบบปั๊บ ปั้งโอ้โหเขินเลย โอ้โหเขินเลย มันต้องตอนที่ไม่ได้ตั้งใจเว้ยพอมันตั้งใจมันทำไม่ได้เว้ย ทุกอย่างมีข้อได้ข้อเสียเว้ย ดูดิ เป็นไงเป็นไง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย งง เฮ้ยช็อตเมื่อกี้ยิงมั่วสาบาน สาบาน สาบานว่าเมื่อกี้ยิงมั่วสาบานให้ตายห่า จริงๆ
ครับพี่ ผมเห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้วโคตรเวอร์
กูยิงโดดยิงเล่นอยู่ตรงนั้นมั่วๆซั่วๆนั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่เห็นแล้วพี่
โอ้โห กูยกนิ้วด้วยเมื่อกี้กูยกนิ้วอย่างนี้ด้วยกูสาบานปื้มกูสาบานกูยิงมั่ว ไอ้เหี้ย พี่มันมาว่ะพี่มันมากับทางนี้ว่ะพี่ว่าไอ้แนวมั่วๆนี่มันทางพี่ว่ะทุกคนว่าวะ เออพี่ว่ามันน่าจะใช่นะ พี่ว่าแนวมั่วๆนี่พี่มาว่ะทุกคน เออกูว่าใช่แน่ๆใช่ใช่ใช่อุ้ย กูดันใส่เลยอุ้ย ยังไม่ทันกดยิงเลย โอ้มันก็เกินกูยังไม่ทันกดยิงเลยอุ้ย สะดุ้ง เกมสุดท้าย <laughs> ชิบหายละ เมื่อกี้โดดใส่กาแบบระยะจูบตุ้มกำลังจะเสยขึ้นนะไปกดดู replay เลยกำลังจะเสยขึ้นหัวนะ กูล้ม รออะไรล่ะ เขาเวอร์ไงทุกคนเขาเวอร์ เวอร์เกินมนุษย์มนาโอ้ตายแล้วแต่ setting ใหม่พี่กำลังมาว่ะทุกคนว่าปะ setting พี่กำลังมาเลยว่ะเพราะว่าโคตรมันอะบอกเลย เนี่ยเมื่อกี้แบบนี้แหละโดดยิงแบบมั่วๆอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ อุ้ยกดไม่ติด รอพี่พิวก่อนนี่เพิ่งต้องบอกว่าฝึกวันพฤหัสที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ฝึกอีกเลยแล้วก็กลับมาจากกรุงเทพก็มาเนี่ยมานี่เลย ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่เห็นไหม ปล่อยเขาหนึ่งหนึ่งกันไปก่อนสองคนนั้นเขาคนตึงพี่มันคนกาก ให้พี่ฝึกก่อน ปัง เดี๋ยวดิเอาแบบชัดๆปัง ปัง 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 ได้นะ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 สวยนะ ปัง ปัง อุ้ย สองคนนั้นเขาเอาเรื่องว่ะ สองคนนั้นเขาเอาเรื่องว่ะ ปั๊บ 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 ปั๊บหรือว่าอายุเขาอ่อนให้เราวะพี่ว่ามีทรงว่ะมีทรงคือว่ะตอนแรกเข้ามา3040ว่ะ เหมือนเขาจะรักน้ำสาน้ำใจพี่หรือเปล่าวะประมาณว่าถ้า70มันก็จะเกินไปพี่ชายพี่ผมกลัวพี่แบบไม่ไหวเลยร้องไห้อะไรอย่างงี้ท้อแท้อีกล่ะเดี๋ยวพี่ไปโพสท้ออีกล่ะ อุ้ย ยิงได้ไงวะ พี่ว่าพี่ก็วิ่งมิดอยู่นะ อุ้ยยิงไม่ออกอีกอะ นี่ไงนี่ไงเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไล่ตูดมาเขาไล่ตูดมา อุ้ยเชีย ดีเขาไม่ได้เล็งพี่เอ้ยเขาเล็งกับอีกคนนึงไปก่อน อีเหี้ยแล้วไงอีเหี้ยแล้วไง ไอ้นายพี่มาแล้ว ไอ้นายพี่มาแล้ว ไอ้นายน้องชาย ไอ้นายน้องชาย โอ้ยโลก โลกเว้ย เฮ้ย โอ้โห ซ้ำเอายาก่อนเลยว่ะทุกคนว่าไง อุ้ยอุ้ยไอ้วอกกระแทกหน้ากระเด็นเลย อุ้ย เขาอยู่ด้านขวาพี่ไม่ใช่เหรอวะเขามาด้านซ้ายได้ยังไงวะโอ้กูปวดหัววะไอ้คนนี้มันเล่นเวอร์ไป เกิน แต่พี่บอกเลยถ้าพี่ setting นี้พี่มาเมื่อไหร่นะ พี่มันระดับปรมาจารย์อยู่ละทุกคนพี่ว่าพี่ทำได้เว้ย เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกิงกล่องแก้วอะไรก็ได้นะกดทุกอย่างให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า